คุณนัทหยุดกินนิดนึงครับ
ครับผม
เข้าเข้ารายการก่อนครับ สวัสดีท่านผู้ชมทาง
อืม
MGR Sport กันครับ สวัสดีครับ
ครับ
หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมคุณนัทถึงต้องมานั่งกินกล้วยโชว์ออกรายการขนาดนี้นะครับ
ผมเห็นเขาแชร์กันเต็มโลกไซเบอร์เลยพี่ไก่
ก็เลยซื้อมากินบ้าง
อือฮึ
แล้วได้รู้เรื่องอะไรบ้างครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นรู้เรื่องไหมดูจากคลิปเมื่อกี้
เห็นคร่าวๆว่าเป็นแดเนียลอัลเวส
ครับ
หยิบกล้วยมากินทั้งใบไปเลย
อืม
อือฮึก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร
เกินเอื้อกลงไปเลยนะครับ ก็เป็นประเด็นร้อน ใครจะคาดคิดว่าแค่เหตุการณ์เสี้ยววินาทีจังหวะเตะมุมนะครับ เกมลาลิกาสเปนนะครับ ที่บียาร์เรอัลนะครับ แพ้คาถิ่นนะครับ ให้กับ BARCELONA สองประตูต่อสามเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เอง
อือฮึ
นะครับ ก็เกิดจากประเด็นนี่แหละกินกล้วยนะครับ จากนั้นเนี่ยโลกอินเทอร์เน็ตนี่แชร์กันว่อนเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะสื่ออย่าง Daily Mail เนี่ยตีข่าวฮือฮาครึกโครมเลย เดี๋ยวเราลองไปดูกันก่อนดีกว่านะครับว่า
อืม
มีใครกันบ้างนะครับที่เอากล้วย ออกมาถ่ายภาพนะครับ แล้วก็แชร์ผ่าน ไอ จี บ้าง Facebook บ้าง
นี่ครับ
นี่ครับ มันจะไม่ให้ฮิตได้อย่างไรครับ เริ่มด้วยแก๊งเชลซีสามคนครับ ออสการ์ ดาวิด ลุยส์นะครับ แล้วก็วิลเลียน นักเตะแซมบ้าหมดเลย ชาติเดียวกับอัลเวส
ออกมาช่วยให้กำลังใจ
ใช่ แล้วก็นี่ครับ อ่า อยู่นิดนึง
ครับ
ซ้ายมือนี่ครับ เนย์ม่าร์นะครับ เป็นคนแรกเลยที่นำกล้วยมาเล่นนะครับ หลังจากอัลเวสเนี่ย โชว์กินกล้วยทั้งใบ จบเกมไม่นาน ส่วนขวามือนี่เป็น อ่า หวานใจของ อ่า ทางด้านอัลเวสนะครับ เอากับเขาด้วย นี่ เท่านั้นแหละครับ ตามออกมาอีกเพียบเลย เซคิโอ อาเกโรนะครับ กินกับมาต้านะครับ แข้งสาว ไม่รู้ไปกินกล้วยอะไรกันต่อหรือเปล่านะครับ หลังจากนั้น แต่คนนี้ครับทีเด็ดเลย สึกคนนัดนี่จะชอบมากเป็นพิเศษ มาริโล มอนเตโรนะครับ พิธีกรสาว อันนี้ก็ ทางด้านรายการทีวีนี่ให้กินกล้วยออกอากาศเลยทีเดียว
อือฮึโอ้นี่มาเป็นละลอกละลอกเลยนะครับเนี่ย
นี่อันนี้ก็นักเตะสเปอร์ ตามด้วยนักเตะบราซิลครับ ฮักนะครับ เซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก
โอ้โหคนนี้มาได้อย่างไร
นี่ คนขวานี่ตัวเหยียดเลยนะครับ เหยียดตัวพ่อเลยครับ
ตั้งแต่ได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมไปนี่รู้สึกกลับใจกันขึ้นมาทันที
อ่า กลับตัวกลับใจเป็นคนดีแล้วนะครับ ก็เลยออกมา ร่วมต่อต้านกับคูตินโญ่นะครับ เพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูล ส่วนกันนี้ก็นี่บักการีสัญญา
แนว
เนนี่เน่อาจจะแนวหน่อย แกล้งเรา ปิดท้ายด้วยเฟอร์นันดินโญ่ครับ จากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ จูงลูกออกมาเล่นด้วยเลย มีตุ๊กตามังกี้ด้วย อ่า แล้วเราไปดู
ดูคลิปกันนิดหนึ่งครับ
คลิปกันหนึ่งหนึ่งอ่า นอกจากภาพนิ่งแล้วมีภาพเคลื่อนไหวด้วย อ่า อีกสักทีนะครับ
Somos felizes, somos todos macacos. Somos felizes, somos todos macacos.
สามแข้งซัมบ้าของสิงห์บลูเชลซี
เมื่อกี้ก็น่าจะเป็นภาษาโปรตุเกสนะครับ แปลมาว่าพวกเรายินดีนะครับที่จะเป็นลิง ประชดซะเลย
Somos todos.
อ่า แต่ยังไม่หมดนะครับ ยังมีคนดังอีกครับ อันนี้ดังระดับประเทศเลยทีเดียว คนซ้ายมัตเตโอเรนซี่นะครับ นายกรัฐมนตรีของอิตาลี
ขวานี่ใครครับ
คนขวานี่เซซาเร่ปันเดลี่นะครับ
ปัน
กุนซือทัพอัสซูรี่ ลูกเดียวแบ่งกันกินครับ แม่ใช้มือหักอีกต่างหาก กินออกสื่อ
โอ้โหมาก้ายังเล่น
แต่ที่พลาดไม่ได้เลยก็คือต้องเป็นสื่อหัวดังของสเปน อย่างที่คุณนัทบอก เพราะว่าเกิดขึ้นในลาลิก้านะครับ ด้านบนสุดครับน่าจะเห็นเป็นรูปของเนย์ม่าร์
ลงหน้าหนึ่งกันเลยทีเดียว
ครับ นี่ก็เป็นช็อตต่อช็อตให้ดูกันเลยทีเดียว
แฟนบอลเคลี้ยงลงมาจากพระจันทร์นะครับ
ครับ ซึ่งเราก็ต้องยอมรับนะว่าอัลเวสนี่เก๋าเกมพอสมควร อยู่ในสเปนมาเล่นมา สิบเอ็ด ปีนะครับอยู่กับเซบีย่ามาก่อนนะครับ จังหวะนี้ถ้าเป็นคนอื่นทำไงครับ โดนเยาะเย้ยขนาดนี้สกอร์ตามหลังอยู่ สองประตูต่อหนึ่งด้วยตอนนั้นนี่รู้สึกจะเหลืออีก สิบห้า นาทีเท่านั้น
คงจะหยิบกล้วยขึ้นมาแล้วปาไปที่แฟนบอลครับ
อ่า หรือไม่ก็ใช้เท้าเขี่ย
หรือไม่ก็ใช้เตะทิ้งไปข้างสนามก่อนนี่คือซอฟต์ๆแต่ถ้าเกิดแรงๆหน่อยก็อาจจะมีตอบโต้ไปที่แฟนบอล
ใช่ อืม นะครับ แต่นี้เนี่ยหยิบมากินซะเลยนะครับ แล้วก็เหมือนการเติมพลังพลิกกลับมาชนะบียาร์เรอัลได้ สามต่อสอง นะครับ ได้ลุ้นแชมป์กันต่อ
กล้วยมีประโยชน์ไงครับ
กล้วยเลยครับ กล้วยมีประโยชน์แน่นอนครับ ขึ้นชื่อว่าผลไม้นะครับ คุณถามเหมือนผมเป็น <laughs> ผู้เชี่ยวชาญทางด้านโภชนาการยังไงไม่รู้ แต่ผมตอบได้นะครับ เพราะว่าอาเวสเนี่ยก็ออกมาให้ข่าวนะครับว่าเจ้ากล้วยเนี่ยนะครับ
อืม
แล้วก็สิ่งที่เขาทำลงไปเนี่ยนะครับ เขาได้ฟังคำสอนของคุณพ่อมา คุณพ่อบอกว่ากล้วยเนี่ยช่วยให้กินแล้วไม่เป็นตะคริว
อืม
แล้วก็ก็มีโพแทสเซียม
ครับ
นะครับสำคัญสำหรับร่างกายเติมพลัง อย่างที่เราเห็นนาดาวกินนะครับ ระหว่างแข่งนะ
พลิกวิกฤตเป็นโอกาสว่างั้นเลย
ถูกต้องนะครับ แล้วก็ประเด็นร้อนที่ทุกคนคุยกันเลยคือฟีฟ่าออกมานะครับ ขอบใจเอาเวสเลยที่ช่วยคิด ประกอบเรื่องนี้
แคมเปญใหม่
ใช่ น่าจะเป็นชื่ออะไรดี BANANA Black and White หรืออะไรอย่างงี้ดีไหม
อ่า เมื่อก่อนมีมาตั้งนานแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
พวกแคมเปญรณรงค์การต่อต้านการเหยียดผิว
ถ้าจำกันได้นะครับ wristband ขาวดำที่หลายคนพยายามตามหากันมาก
อืม
อยากได้นะครับ สักแป๊บเดียวเมืองไทยปลอม โอ้โห เหมือนเดี้ยเลย ไม่ต้องไปซื้อถึงเมืองนอก
ใช่
อีกอย่างนึงคือเสื้อ เสื้อแข่งจากข้างหนึ่งเป็นสีขาว
อืม
ข้างหนึ่งเป็นสีดำ
อ่าฮะ
ที่ฟีฟ่าให้นักเตะใส่ เตะแมตช์พิเศษหรือแมตช์ทางการด้วย สุดตอนนั้นจะเป็นโปรตุเกสกับฮอลแลนด์ ถ้าจำไม่ผิดแต่ก็
อืมหลายปีนะครับ
หลายปีมากแสดงถึงอายุของเราว่าเราแก่มาก
แต่สุดท้ายก็ไม่ช่วยอะไรเลย
ก็แน่นอนไม่ช่วยอะไร ยังคงมีจนถึงทุกวันนี้นะครับ แต่ล่าสุดนี่ก็ใครคิดว่าแค่กล้วยลูกเดียวนะครับ ทำให้ฮือฮาขนาดนี้นะครับ ไม่ใช่แค่ Daily Mail นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าสื่อไทยครับ MGR Sport นะครับ ก็เกาะติดข่าวนี้ด้วยเหมือนกัน นี่ นี่ครับ เรียกได้ว่าเป็นข่าวยอดนิยมนะครับ ของเว็บไซต์ เอ็ม จี อาร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เลยนะครับ
หกคำนะครับทั้งห้าคลิป
มีคนเข้ามาอ่านค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ
อืม
เกือบเกือบ สองหมื่น นะครับ
วันเดียว
วันเดียว
ภายในวันเดียวเองนะครับเนี่ยโห
ทั้งที่ปกติแล้วคนอ่านข่าวระดับนี้นี่น่าจะเป็นพวกข่าวเช้า ภาพโป๊อะไรต่างๆ แต่นี่ถือเป็นข่าวที่ค่อนข้างเป็นข่าวดี
คือฮา
เป็นข่าวมีประโยชน์นะครับ
อืม
Facebook ของเราก็นำเสนอข่าวเช่นกัน นี่ครับ
ติดตามได้นะครับ ไลค์กันที่ MGR Sport
คุณนั้นนี่ขายของตลอดเลยนะครับ เออ อ่ะ เดี๋ยวเราต้องมาคุยกันต่อละนะครับ คิดว่าจะประสบความสำเร็จไหมสำหรับเจ้ากล้วยลูกนี้ลูกเดียว
ผมมองว่ายากนะครับคุณไก่ เพราะว่าการอย่างที่บอกว่าฟีฟ่าพยายามรณรงค์มาตั้งนานแล้ว
ใช่
แต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะหายไปหมดสิ้นมาจากวงการ FOOTBALL สักทีนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องจับตาดูก็คือแฟนบอลจะไปกลับไปคิดกลยุทธ์กลเม็ดอะไรออกมาล้อเลียนนักเตะ
เห็นบอกว่าล่าสุดแฟนบอลที่ปากล้วยลงมานี่โดนสโมสรห้ามเข้าสนามทั้งชีวิตเลยใช่ไหมครับ
นะครับ ก็ถือเป็นโทษที่หนักมากนะครับ
นะครับ
ทางด้านบีเรลก็แบนนะครับ ห้ามเสนอหน้ามาแถบเอลมาดิกาวเด็ดขาด
อืม
นะครับ เจอปุ๊บนี่จะให้กินกล้วยทั้งเข่งเลย เป็นการลงโทษ เออ นะครับ ก็ถือว่าจับตัวการนี้อย่างรวดเร็วนะครับ แต่ประเด็นไม่ได้อยู่ที่นั้นนะครับ ประเด็นคือต่อไปเนี่ยนะครับ จะจำกำจัดได้หรือไม่เท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้มีแค่ FOOTBALL ต่างประเทศ
ในบ้านเราก็มีนะครับ
อืม
อย่างผมไป
ต้องถามคุณนัทเลยเพราะว่าเป็นนักข่าวภาคสนามไทยลีก
ไปดูตามสนามต่างๆนี่จะมีนักเตะผิวสีมาจำนวนมากมาค้าแข้งในประเทศไทยเยอะ อันนี้เยอะมาก ส่วนใหญ่แฟนบอลก็จะตะโกนไอ้มืด ไอ้ดำ ไอ้ปื๊ด อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ฟังไม่ออก
แต่เขามันก็ฟังไม่ออกกันแล้วครับ
ไอ้ปื๊ดนี่มีด้วยครับ ผมยังสงสัยอยู่
ไอ้ปื๊ดนี่ถือว่าเป็นคำยอดนิยมเลยนะครับถือเป็นคำฮิตเลย เพราะว่าเป็นชื่อเรียกแบบไทยๆ เรียกพวกคนผิวดำอะไรอย่างนี้ อย่าง
แถวบ้านผมเรียกปิ๊ดปีนะครับ
ปิ๊ดปีมันยาวไปปึ๊ดมันง่าย
ไม่เรียกปื๊ด หรอไอ้ปิ๊ดปี ไม่รู้อีก
มันมันไม่รู้
ไอ้ปื๊ดดีกว่า
ปื๊ดง่าย ก็มีเรียกจนติดเป็นฉายาเป็นชื่อเล่นเลยก็มี
อ่า
อย่างซามูเอลอาจายี่นะครับ
ครับ
ที่ตอนนี้เล่นอยู่กับสมุทรสงคราม เอฟ ซี เมื่อก่อนอยู่สมัยอยู่บางกอกกล๊าส เอฟ ซี นะครับ ก็โดนเพื่อนๆภายในทีมเรียกตั้งชื่อเล่นว่าไอ้ปื๊ด ไอ้ปื๊ด ซึ่งเจ้าตัวก็เวลาได้ยินก็หัน
อืม
ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร
อ่า
ก็มองโลกในแง่ดีนะครับเหมือนกับคล้ายๆอันเวสในเคสนี้
ครับ แต่ว่าภาพรวมเนี่ยแฟนบอลไทยไม่ค่อยมีเรื่องเหยียดผิวเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่มีคำว่ามังกี้
ไม่มีครับ คือส่วนมากจะเรียกตะโกนตามภาษาไทย
อ่า ครับ
หลายคนก็อาจจะไม่ค่อยฟังไม่ค่อยออกเท่าไหร่
อืม แบล็ค
แบบนี้ก็ไม่มี
ไม่มีไม่มี นะครับ
เป็นการหยอกล้อกันมากกว่า หยิกแกมหยอกกันมากกว่านิดหน่อย
ใช่ ก็คือไทยลีกจะไม่ค่อยรุนแรงเรื่องพวกนี้
ใช่
จะรุนแรงเรื่องตีกันมากกว่า
ใช่
นะ ยิงกรรมการ
คำพูดไม่ค่อยมีเท่าไหร่
อาวุธไม่ค่อยมีลงไม้ลงมือเลย
ลงไม้ลงมือกันเลย
เออ นะครับ ก็เป็นทั้งกระแสนะครับที่
ไทยลีกไม่มีนะครับ เขวี้ยงกล้วย มีแต่เขวี้ยงขวดลงมา
อ๋อ ผมเอาเข้าไม่ได้ไหมครับ
บางสนามครับ บางสนามก็ยังแอบเข้าไปอยู่ใช่
อย่าอย่าเอ่ยชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางด้านนะ ด็อกเตอร์เขาตามมาลงโทษ นะครับ และกล้วยนี่ต้องถามอีกอย่างหนึ่ง สามารถนำเข้าไปในสนามได้ไหมไทยลีก
ได้ครับ เพราะว่าเป็น เป็นของกิน อย่างที่บอกว่าเราก็ไม่ได้มีการเหยียดผิวอะไรกันขนาดนั้น
อืม อ่าฮะ
เราก็ไม่ได้มีการถึงขนาดปาลงไป
ครับ
ยังให้เกียรติกันอยู่
ทุเรียนเอาได้ไหมครับ
ทุ- ทุเรียนเอาไปทำไมครับพี่กะ
เอากินเนี่ยครับ กิน ช่วงนี้หน้าร้อนต้องกินทุเรียนมะม่วง ข้าวเหนียว โอ้โห
เรียกว่ากลัวจะโดนรปภยึดไว้ก่อนนะครับ
อ๋อ ก็นะ บ้านเราไม่ค่อยมีเท่าไหร่
อืม
นะครับ อ่ะ ก็เป็นกระแสร้อนที่เกิดขึ้นบนโลกลูกหนังนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะครับ และคราวหน้าเนี่ยมีเหตุการณ์อะไรสำคัญสำคัญเกิดขึ้นอีกเนี่ย เดี๋ยวคุณนัทนะครับ แล้วผมเนี่ยจะนำนำเสนอแล้วก็พูดคุยกันนะครับแบบเจาะลึกเลยนะครับ
ครับผม
ว่าทั้งเมืองไทยและเมืองนอกเขากระแสไปถึงไหนกันแล้ว
ครับผม
นะครับ ส่วนนี้เนี่ยเราสองคนต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คราวหน้าวันนี้สวัสดีครับ
Foarte bun. Dani Alves.